แรกก็คือ twist นั่นเองนะคะ twist twist ก็คือวิธีการเนาะให้ให้ทำอย่างนี้นะคะ เรายกขาขึ้นมา ยกขาขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วก็แค่แตะฝั่งนี้ แตะฝั่งนี้ ปึ๊บอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดใครฝึกสักพักนึงแล้วค่อยถือดัมเบลก็ได้เนาะ แต่ว่านี่ขั้นเริ่มต้นก็คือแค่แค่นี้ก่อนนะคะ ลักษณะการทรงตัวคือ คือถ้ามันเป็นแบบนี้ลองดูเนาะ อ่ะ ถ้าแบบชิดขาหรือห่างขาอย่างนี้ แล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหนนะคะ แต่ขอให้ยกขึ้น บางคนอาจจะยกได้นิดนึงแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เนาะ ท่าแรกนะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องไว้เนาะ มันจะได้ balance ร่างกายของเราเองนะคะ โอเค ส่วนท่าที่สองก็คือ plank hip drop นะคะ plank hip drop ก็คือเหมือนเราจัดจัดการตัวเองในท่า plank ก่อนเนาะ โอเค จัดการตัวเองในท่า plank ก่อน แขนตั้งฉากนี้นะคะ ยกตัวขึ้นมา จากนั้นให้เรา twist ไปข้างๆ ปึ๊บ เอากลับมาอยู่ตรงกลางก่อน แล้วก็ twist ปึ๊บ แล้วก็กด ปึ๊บ อย่างนี้เนาะ แล้วก็กด ปึ๊บ ให้กลับมาตรงกลางก่อนนะคะ ไม่ใช่แบบนี้ อย่างนี้มันจะแบบ เราจะปวดเอวได้ แล้วก็จะไม่ได้ จะไม่ได้หน้าท้องหรือไม่ได้ช่วงเอวเลย ก็คือให้แพลงอย่างนี้ก่อน แล้วก็หมุนไป ฟึบกลับมาอยู่ตรงกลาง หมุนกลับมาอยู่ตรงกลาง หมุนกลับมาอยู่ตรงกลาง โอเค แบบนี้นะคะ ต่อไปก็คือ side plank side plank เนาะ วิธีการทำ side plank นะคะ ให้ดูมือตัวเองก่อนว่า ข้อศอกตัวเองก่อนหัวไหล่ ข้อศอกอะไรเงี้ยต้องตั้งฉากกันเป็นแนวระนาบเดียวกันเนาะ จากนั้นวิธีการนะคะ ให้ยกตัวขึ้นมา ยกตัวขึ้นมา แล้วเอามือชี้ไปข้างบน ถ้าใครยังทำแบบนี้ไม่ได้ก็ให้ให้เอาขาข้างนึงไว้ข้างหน้าแบบนี้เนาะ นี้นะคะ ก็คือแพลง ถ้ายังไม่ ถ้าแบบใครยังยกตัวขึ้นไม่ได้อีกก็คือแค่เอาหัวเข่าอย่างนี้ไว้นะคะ แล้วก็แพลงอย่างนี้เนาะ ลักษณะก็คือต้องให้ให้ตรงตรงหัวไหล่เรากับข้อศอกต้องเป็นระนาบเดียวกัน จะจะไม่แบบว่าจะไม่แบบเอ็นไปข้างหน้าหรือถอยถอยมาข้างหลังแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราปวดปวดหัวไหล่แล้วเราจะแพลงได้ไม่นานเนาะ โอเค ต่อไป side plank hip นะคะ ก็คืออยู่ในท่า side plank เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะทำการนี้ กดตัวลงมาฟึบแล้วก็เด้งตัวขึ้นไป อย่างนี้นะคะ ปึ๊บ อย่างนี้เนาะมันเป็นท่าที่ต่อเนื่องกันไปถ้าออกกำลังกายหน้าท้องหน้าข้างมันมันอาจจะทำยากหน่อยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำกันอย่างนี้เนาะแต่ค่อยๆฝึกไปนะคะแล้วมันจะแข็งแรงมากขึ้นเนาะต่อไปเดี๋ยวเป็นท่ายืนนะคะ